ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะ แล้วก็อยู่กับนี่ครับผมไฟสปอร์ตไลท์รถยนต์นะครับผม ผมอ่า อันนี้นะครับก็ไปติดข้างหน้าได้นะครับติดอันนี้แคะแซะแงะนะครับจะเอามาติดด้านหลังนะครับผมก็ อุปกรณ์นี้ก็แถมมานะครับพี่นุ้ยนี่ นี่นะครับเขาก็แถมอันนี้มานะครับดวงสปอร์ตไลท์แล้วก็มีขามาให้นะครับแล้วก็มีน็อตมานะครับน็อตนี่ตัวนี้นะครับได้ทั้งนอกทั้งในนะครับผมอ่านี่ครับก็แพ็คสองชิ้นสว่างตาแตก LED นะครับไฟ LED นะครับผมไฟสปอร์ตไลท์รถยนต์ไฟหน้ารถก็ได้นะครับถึงว่าแต่อันนี้แคะแซะแงะจะเอามาทำเป็นไฟถอยแล้วกันนะครับผมก็ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมสองร้อยวัตต์สว่างตาแตกนะครับผม LED ก็ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับว่าติดตั้งแบบไหนนะครับพี่แกก็จะใช้ตัวช่วยอีกเหมือนกันนะครับตัวช่วยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ นู่นครับตัวช่วย พี่กด เอ็น เอ็น เค Channel นะครับ
ครับ
ก็วันนี้จะต้องติดตั้งนะครับต้องติดตั้งไว้ใต้นี้นะครับก็จะให้ถอยดูแล้วก็จะเปิดไว้ดูด้วยแล้วกันถอยให้เต็มระบบเลยนะครับใช่ไหมพี่กด
ครับผม
ถ้าติดไปแล้วเปิดไฟไม่ติดเป็นไง
อายเขาสิครับ
อายเขาอายยังไงเราก็เราก็ยังไม่เปิดนะครับผม
ติดตรงไหนนะ ติดตรงไหนนะ
ติดใต้นี้ใต้นี้ใต้นี้นะครับ นี่ให้พี่กด
ตำแหน่งรู mark นะครับผมแล้วก็ใช้ดินสอ mark รูเลย นี่แล้วก็เจาะไปเลยนะครับตรงที่เราต้องการรูที่เรา mark ไว้เห็นไหม พอดีวันนี้ไม่มีดอกใหญ่ดำ พอเจาะเสร็จก็ทำการร้อยน็อตเลย นี่ครับผม
ร้อยน็อตนี่ร้อยลึกหรือเปล่าพี่กด ร้อยเข้าไปลึกไหม พี่กด
ครับ
ถามว่าน็อตร้อยนะมันร้อยไปลึกไหม
ก็เอาจนสุดเนี่ย โอเค
ตอนนี้นะครับผมติดตั้งตัวสปอร์ตไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายนะครับผมต่อสายตัวนี้นะครับต่อสายหลังเพื่อเข้ากับตัวนี้นะครับเป็นไฟถอยนะครับแล้วแคะแซะแงะนะครับก็จะทำการเปิดให้ดูว่าติดสว่างขนาดไหนนะครับผม อันนี้พี่น้อยมาดูใกล้ๆพี่กดนะครับก็เมื่อกี้ที่แคะแซะแงะบอกว่าจะต่อเข้าไฟถอยนะครับพี่กดบอกว่าไม่ต้องนะครับเดี๋ยวต่อเข้ากับไฟถอย อของกล้องเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเจาะอีกใช่ไหมพี่กด นี่นะครับ วิธีการเข้าไปนี่ครับ พันสายไฟ อันนี้พันสายไฟย่าสายไฟจริงๆใช้เส้นเส้นน้อยใช่ไหมพี่กด
ใช่ ตอนนี้เราใช้
ทีนี้เราไม่มี เราไม่มีเราก็
ใช้
ดี ไอ วาย ใช้เส้นใหญ่แล้วกันนะครับสายไฟเลยเนาะสายไฟบ้านเนาะใช้ได้นะครับผม
ใช่
ก็ลักษณะการพันนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว ไฟกล้องไฟกล้องถอยนี่นะครับ ก็ก็เป็นไฟถอยเหมือนกันใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
พอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บก็จะสว่างนะครับผมรอดูนะครับรอดูว่าไฟสปอร์ตไลท์ LED ตัวนี้นะครับ สว่างตาแตกนะครับ ดูว่าจะสว่างจริงไหมนะครับผม
ก็เป็นสายที่เขาทำกล้องถอยมาให้เรานะ คือที่พี่กดเดินไว้ คือเราจะทำการนะครับผม นำสายทั้งสองเส้นอะเส้นเส้นที่เป็นสีแดงนะ พันเข้าด้วยกันก่อนนะครับผม
ที่ที่มาจากเขาอะนะ
ใช่ที่เราต่อมาใหม่ต่างหากเนี่ยที่เราเป็นเส้นสีบวกเนี่ยคือเราจะพันเข้าไปตรงนี้ กับสายกล้องถอยนะครับผม
พันเข้าไปเลย
อ่า
ก็จะไม่ต้องไปเจาะข้างบนให้ยุ่งยากใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ พันให้แน่นนะครับ เราเก็บงานด้วยเทปพันสาย
เทปพันไทยหรือเทปพันสาย
เทปพันสาย
เทปพันสายก็คือเอ่อที่พันสายไฟนะครับนี่ครับ
ใช่ครับ
ม้วนดำๆงี้ส่วนอันนี้คือเทปพันท้ายนะครับ
เทปพันท้ายครับเทปพันท้าย
อันนี้คือเทปพันท้าย
ครับก็ พันเข้า
เก็บงานก็คือเก็บรอยขาด
ร้อยต่อร้อยต่อเราพันไม่ให้ทองแดงมันโผล่ออกมา
ไม่ต้องแดงโผล่นะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเห็นว่าเอ่อแน่นหนานะครับนี่ ไม่ร่วงแน่ใช่ไหมพี่กด
เราก็อันนี้คือเรามีเรามีสายถอยมาอยู่แล้วนะครับผมเนี่ย
สายไฟถอย
ใช่เราก็ผ่าเข้าตรงนี้เลย
ผ่าเข้าเลยผ่าสดเลย
นะผมไม่ต้องตัด
นี่นะครับอันนี้เป็นครีมอ้าว อันนี้เป็นครีมที่ไม่ต้องตัดแต่มันพี่กดดึงแรงเลยขาด
อ่า
แรงเยอะนะครับไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะครับ ต่อเข้าด้วยกันเอาเข้าด้วยกันหมด
ใช่
จริงๆถ้าตัดไม่ขาดมันก็จะเป็นเอามาแปะเฉยๆใช่ไหมพี่กดเอามาม้วนใส่เฉยๆอันนี้มันขาดไปแล้วก็ต้องม้วนละคราวนี้ที่เงียบไม่ใช่อะไรมันต้องกั้นหายใจด้วยใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ อ่า เมื่อยครับ
เมื่อยนะครับกั้นหายใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่กดจะพันสายไฟรวมไว้เก็บที่เดียวนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ม้วนม้วนสายไฟเก็บให้เรียบร้อยนะครับใช้โดยการใช้เทปพันท้ายนะครับนี่ตัวนี้นะครับเทปพันท้ายตัวนี้นะครับ ความสว่างตาแตกของสปอร์ตไลท์ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับใส่เกียร์ถอยนะครับเฉยๆนะครับสว่างไหมพี่นุ้ย
สว่างสว่าง
อ่านี่ไม่ต้องติดเครื่องนะครับนี่ใส่ให้ดูเลยนะครับดูแสงไฟพี่นุ้ยเข้าไปดูแสงไฟใกล้ๆให้หน่อยนะครับผม นี่นะครับผมโอ้โหจ้ามากจ้ามากนะครับจ้ามากจ้าไหมพี่นุ้ย
จ้าจ้าแจม
สองข้างไหมสองข้างไหมดูสองข้างไหม
ถ้าตอนกลางถ้า ถ้าตอนกลางคืนจะแจ่มกว่านี้อีกนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ เพราะอันนี้มันมีแสงตอนกลางวันไง มันมีแสงแดดไง
ก็นี่นะครับ LED Work Light นะครับผมก็แพ็คสองชิ้นสว่างตาแตกนะครับผมก็คือไฟ LED อันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็ ใน Shopee นะครับผมอ่าแล้วก็เข้าไปซื้อกันนะครับผมราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ได้ไฟสว่างๆแบบนี้เลยนะครับที่สองชิ้นนะครับผมเป็นไฟ LED ด้วยนะครับผมอ่า อ่าอันนี้นะครับเขามีสโลแกนว่าสว่างตาแตกนะครับผมสามารถนะครับผมเอาไปติดด้านหน้าเพื่อจะเป็นสปอตไลท์สองทางก็ได้นะครับผมอ่าก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่กดในช่อง
เอ็น เอ็น เค Channel ครับผม
เอ็น เอ็น เค Channel นะครับมีหลายหลายหลายงานหลายคลิปนะเป็นหลายสไตล์นะครับเป็นช่องกินแหลกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นช่องงานก็มีนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ